สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกคนวันนี้ก็วันรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยวันนี้ใจชอบเลข 6 ไม่รู้ว่า FC ทุกท่านจะชอบหรือเปล่านะคะถ้าชอบก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนี้นะคะเจจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเจาะเด่น วิ่งรูดนะคะทุกท่านถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเพื่อเป็นแนวทางได้เลขเด่นประจำวันท่านจะนำไปใช้ แลนได้เบิดมือเบิดคำพี่น้องแล้วตะมักค่ะพี่น้องค่ะส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกมือนะคะพี่น้องจับเข่าจับหลุดทุกมือนะคะพี่น้องคะ ทุกคนเรามาดูวันที่15ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่15นะคะใจให้เด่น6และ5นะคะทุกท่าน มา1 8 2 5 8พี่น้องวันนี้ใจไม่ได้จับคู่58ให้นะคะคู่ที่ชอบ57พี่น้องหามา58ซ้ำนะคะทุกคนเด่นมา5เลขเด่นประจำวัน2กับ7หลุดไหมวันนี้2เข้านะคะทุกคน7หลุดพี่น้อง เอาเข้าไปรุ่นต่อพี่น้อง วันที่16นะคะถ้าชอบช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด FC ก็พิจารณาดูนะคะถ้าหลุด FC ก็หยุดพักผ่อนก็ได้นะคะทุกคนเป็นช่วงเข้าช่วงหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่16นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข0และเลข9นะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ01 08 05 02 9นะคะทุกท่าน90 98 95 92วันนี้ใจขอ93อีกหนึ่งคู่นะคะทุกคนแล้วแต่มักพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน3ใจชอบ93พี่น้องค่ะ ขอคู่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอเกินมาคู่หนึ่งค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ9009นะคะใจชอบก็คือ9339เนาะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนสำหรับคู่อื่นก็แล้วแต่พิจารณาเบิงถ้ามักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านได้พี่น้องค่ะสถิติมีเข้าไม่หลุดเนาะค่ะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือ33นะคะทุกท่าน3กับ8นี้ FC ทุกท่านนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบ ในแต่ละวันค่ะพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกท่าน ค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่16กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ